สวัสดีค่ะ พรเจริญเครื่องจักรกลนะคะ วันนี้เราจะมาทำคลิปนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปสอนการใช้งานนะคะ รถไถ นั่งขับนะคะ ยันม่า FX 165 นี้นะคะ ก็คันนี้มันจะมีติดระบบผานดันเพิ่มขึ้นมาให้นะคะ แล้วมันก็จะมีตัวพรวน จะมีหางพรวนด้วย โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบสอนการใช้งานให้ดูนะคะ โอเคค่ะช่าง
สตาร์ททุกครั้งก็ต้องเหยียบคลัตช์ งั้นสตาร์ทไม่ติด
ค่ะ
คันเร่งมือ
อันนี้คันเร่งมือนะคะ
คันเร่งเท้า
คันเร่งเท้าสีแดงนี้นะคะ
เบรก
เบรก
ดิสล็อก
โอเค ดิกล็อก ต่อไป
เกียร์อยู่นี่
เกียร์นะคะ
นี่คือเกียร์ มันจะมี3ช้าแล้วก็กลางแล้วก็เร็ว1 2 3ร่องนี้ก็คือโรตารี่
ค่ะ
ถ้า N ก็คือว่าง
ค่ะ ต่อไป
ก็ อันนี้เป็นระบบไฟฟ้า
ค่ะ
อันนี้เป็นผานดันไพ่ข้างหลัง
โรตารี่ ค่ะ
โรตารี่
ตัวยกขึ้นยกลงของโรตารี่นะคะ
อัน นี้ปรับ มันจะมีปรับ slow ของโรตารี่
ค่ะ
ใช้ตัวนี้ก็ เร่งไม่ค่อยมีผลอะไร
ค่ะ
ตัวนี้ผานดันอยู่นี่ครับโยกซ้ายโยกขวา
ตัว control ผานดันนะคะ ตัวนี้
อันนี้เราเดี๋ยวเซต ไว้ให้
คือเซตไว้ให้ตามตำแหน่งนี้แล้วนะคะ โอเคค่ะ ก็สตาร์ท ระบบใช้งานได้ครบนะคะ ไฟหน้าติดนะคะ ผานดัน ตัวนี้มันเป็นระบบไฟฟ้านะคะ ผานดันมันจะค่อนข้างช้านิดนึงนะคะ เวลาใช้งานก็เร่งเครื่องช่วยเอานะคะ ไปค่ะ ต่อไปหาง โอเค หางขึ้นเร็วลงเร็วนะคะ ไม่มีผิดปกตินะคะ ใช้งานได้ปกติ
ถ้า ยกแล้วมีเสียงปั๊มร้องก็หยุด มันจะดันปั๊มระเบิดแสดงว่ามันสุดของมันแล้ว
คือเวลายกใช่ไหมยกตัวหางถ้ามันมีเสียงร้องก็คือให้หยุดทำงานก่อนเพราะว่
แล้วมีเสียงดัง ให้หยุดให้พอเพราะว่ามันสุดของมันแล้ว
ามันจะดันปั๊มขึ้นมาถ้าไม่หยุดปุ๊บมันจะดันปั๊มขึ้นมาให้ระเบิดได้อาจจะระเบิดได้นะคะโอเค ก็สำหรับคลิปนี้พอแค่นี้นะคะ ไว้มาทำคลิปกันใหม่นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะที่เพจ พรเจริญเครื่องจักรกลนะคะสำหรับวันนี้ขอแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ
ที่บอกผิด